ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อาจจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกกระอักกระอ่วนสักเล็กน้อย เมื่อมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอใน WeChat ของจีนนะครับ เผยให้เห็นว่าพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ถูกลงโทษด้วยการให้ตักน้ำจากส้วมขึ้นมาดื่มครับ ชาวเน็ตของจีนถึงกับต้องตกตะลึงนะครับ เมื่อเห็นคลิปชวนคลื่นไส้ที่แสดงให้เห็นผู้ชายและผู้หญิงคู่หนึ่ง ตักน้ำที่ออกมาจากส้วมซึมขึ้นมาดื่ม เป็นการลงโทษที่ทำผลงานไม่เข้าเป้า คลิปวิดีโอชุดนี้เผยแพร่ในแอปพลิเคชัน WeChat ของกลุ่มพนักงานบริษัททำธุรกิจสตูดิโอถ่ายภาพ ในเมืองก่วงอันมณฑลเสฉวน ก่อนจะหลุดออกไปว่อนเน็ตและกลายเป็นไวรัล ซึ่งชาวเน็ตพากันสงสัยนะครับว่าพนักงานคู่นี้กลัวตกงานจนถึงขั้นยอมทำขนาดนี้เลยหรือ ในคลิปจะเห็นว่าพนักงานชายเอาแก้วไปจ่อเอาน้ำที่ออกจากส้วม จ้องอยู่สักพักก่อนตัดสินใจยกขึ้นดื่มนะครับ ส่วนพนักงานหญิงอีกคนก็ดื่มน้ำด้วยความกระอักกระอ่วน และมีการเปิดเผยภายหลังนะครับว่าพนักงานหญิงผู้นี้ท้องเสียและอาเจียนทุกครั้งที่รับประทานอาหาร ตำรวจในท้องถิ่นได้จับกุมคนถ่ายคลิป และควบคุมตัวไว้ สี่ วันครับด้านผู้จัดการบริษัทได้ออกมาปฏิเสธนะครับว่าวิดีโอที่เห็นไม่ได้บันทึกที่บริษัท แต่ยอมรับนะครับว่าการเอาคลิปมาเผยแพร่ในกลุ่ม WeChat ของพนักงาน ก็เพื่อจะกระตุ้นพนักงานให้ทุ่มเททำงานให้มากขึ้น ขณะที่ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ